สวัสดีครับพี่น้อง ผมเชษฐ ช.ทุ่งทอง เชียงใหม่เลี้ยงงัวสไตล์ไทยบ้านครับ เช้ามื้อนี้เป็นวันเสาร์ที่ 11 เมษายน 2563 ครับพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ไม่ได้ไปใส่ครับผมอยู่หน้าคอกนี่แหละครับ คือพอดีมีพี่น้องเฮานะครับ มีพี่ๆน้องๆเฮาสอบถามเข้ามานะครับ ผมว่า เป็นมือใหม่เนี่ย ควรสิเลี้ยงงัวจังไดครับสิเลือกงัวลักษณะใดเข้ามาเลี้ยงครับเดี๋ยวมื้อนี้ผมก็สิมาตอบคำถามพี่น้อง แล้วก็แนะนำแนวทางในคลิปนี้นะครับผม เบื้องต้นนะครับผมสำหรับมือใหม่นะครับกำลังคิดสิเลี้ยงงัว หรือว่ากำลังคิดอยากจะเอางัวเข้ามาเลี้ยง ผมแนะนำเบื้องต้นในการดูลักษณะงัวก่อนนะครับ ผมแนะนำว่างัวที่เขาสิซื้อเข้ามาเลี้ยงนี่พี่น้องให้เลือก เอากระดูก แข้งขาใหญ่ๆนะครับผมแล้วก็ เบื้องท้ายมันครับ กกหางใหญ่ๆเต็มก้นเลยพี่น้อง หาเบื้องโตที่มันกกหางใหญ่ๆเต็มก้นนะครับเพราะว่างัวลักษณะเนี่ย มันสิอัตราการเจริญเติบโตการขยายมัน ไปได้อีกหลายครับผมมันสิใหญ่ไปทั้งหน้าหลายอยู่ครับงัวลักษณะนี้นะครับเบื้องต้นนะครับผมส่วนงัวตำหนิเขาก็หลีกเลี่ยงนะครับผมบ่ว่าสิเป็น หน้าด่างหางดอก ขาทกขาทอนดูกช่วงสุดจังซี่เขาก็หลีกเลี่ยงไปได้ครับก็ต้องไปสนใจครับผม ครับพี่น้อง เดี๋ยววันนี้ผมสิมาเปรียบเทียบ ข้อดีข้อเสียระหว่างงัว แม่สาว กับงัวแม่ลูกนะครับที่พี่ที่น้องเฮาสอบถามเข้ามาว่าคันสิเอางัวแม่สาวกับงัวแม่ลูกนี่สิเอาจังใดดีสิเอาอย่างดีครับผม ครับพี่น้องสำหรับงัวแม่สาวนะครับเฮามาเบิ่งข้อดีข้อด้อยของงัวแม่สาวบัดนี้ งัวแม่สาวเนาะครับพี่น้องข้อดีมันนี่คือว่ามันเป็นงัวสดอยู่งัวใหม่ สภาพร่างกายมันสิดีสิงามครับเหลียวเบิ่งนี่มันงามครับผมเหลียวเบิ่งแล้วเข้าตา สำหรับคนที่มักงัวแม่สาวนะครับข้อดีมันก็คือ ถ้าเขาเอามาแล้วจังซี่นะครับซื้อมาแล้วงัวแม่สาวเนี่ย มันสิสามารถ เลือกพอใส่ได้ครับเขาต้องการพอไหนพอโตดังพอโตนั่นตัวนี้เขาสามารถ เลือกใส่ได้เองครับผมอันนี้ข้อดีของงัวแม่สาวด้วยครับผม แล้วสำหรับข้อด้อยของมันนะครับงัวแม่สาวพี่น้อง คือว่าสมมุติว่าเขาไปซื้อเนาะครับซื้อในตลาดหรือว่าซื้อน้ำในห้อยเพิ่นเนี่ย สำหรับสาวอยู่สาวที่พร้อมผสมสาวใหญ่เนี่ยเฮาบ่ฮู้ว่า งัวเพิ่นผสมมาหรือยังครับผมแล้วก็ หรือว่างัวผสมมาแล้วจักรอบมันบ่ติด จังซี่ครับติดยาก ผสมติดยากจังซี่ครับนายห้อยเพิ่นเอามาขายบางทีเพิ่นก็บ่ได้บอกเฮาเด้อครับผมบางที เพิ่นก็เอามาขาย บ่ได้บอกเขาเบิดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผม งัวแม่สาวมันจะมีปัญหาในเรื่องบางตัวนะครับผมที่เห็น ผสมติดยากแล้วก็มีโอกาสเป็นหมันได้เด้อครับผมซึ่งตรงนี้เฮาสิบ่ฮู้เลยครับผม มันสิเป็นจุดด้อยของงัวแม่สาวนะครับเฮาสิบ่มีโอกาสฮู้เลยถ้าพ้อนายฮ้อยดีๆเพิ่นบอกเพิ่นก็สิก็ดีครับเพิ่นก็สิบอกว่าเป็นงัวเนื้อลักษณะนี้ครับผม แต่ว่ามันก็มีโอกาสเสี่ยงครับเฮาไปซื้อตามตลาดตามในห้อยในตลาดงัวมันหลายเนาะครับทั้งในห้อยบางทีเพิ่นก็บ่ฮู้อีหลีครับเพิ่นก็ซื้อมาขายไปลักษณะนี้ครับของงัวแม่สาวในคอ ด้อยของมันนะครับพี่น้อง สำหรับ คนที่มักงัวแม่สาวแท้ๆเด้อครับอยากได้งัวแม่สาวแท้ๆผมก็แนะนำว่าถ้าสิซื้อเขามาเลี้ยงครับให้ซื้องัว อายุประมาณ15เดือนนะครับพี่น้อง15บ่เกิน16เดือนครับเพราะหยังวะติครับเพราะว่างัว15 16เดือนเนี่ย มันยังบ่ทันได้เป็นสัดครับพี่น้องมันเป็นสาวกำลังสิแตกสาวอยู่ครับ บ่ทันได้เป็นสัดถ้ามันบ่ทันได้เป็นสัดก็แสดงว่าหมายความว่ายังบ่มี การผสมเทียมยังบ่มีการล่วงมดลูกยังบ่เคยผ่านการผสมโตมาซึ่ง มันจะบ่มีโอกาสติดเชื้อหรือว่าทางในมดลูกมันโอกาสมีปัญหานี่ก็สิบ่มีครับบ่มีโอกาส ติดเชื้อ มดลูกอักเสบจังซี่บ่มีครับโอกาสผสมติดยากจังซี่ก็ลดลงครับเพราะว่างัวมันบ่ทันได้เป็นสัด แล้วเฮาซื้อมาเฮามาเลี้ยงอยู่ประมาณ 3-4 เดือน5 เดือนจังซี่ครับพี่น้องแล้วมันสิเป็นสัดอยู่ที่เฮาครับผมมาเป็นสัดอยู่ที่เฮาข้อดีมันคือว่าเฮาสิสามารถ ฮู้จังหวะเวลาช่วงมันเป็นสัดได้ครับผมเฮามาจับสัดอยู่เฮา ฮู้งัวฮู้จังหวะงัวแล้วเนี่ยมันสิเฮ็ดให้เฮาง่ายขึ้นในเรื่องของการจับสัดและก็การผสมเทียมซึ่งตอนนั้นเฮาก็สามารถเลือกเอาพ่อพันธุ์ดีๆที่เฮามักมาใส่ได้ครับ นี่แหละครับคันผู้ใดมักงัวสาวแท้ๆก็ให้ซื้ออายุประมาณ15บ่เกิน16เดือนนั่นที่ครับให้มันมาเป็นสัดอยู่ที่เฮาครับพี่น้องนี่แหละครับข้อดีของมัน ครับฝากไว้นะครับสำหรับคนที่มักงัวสาวด้วยครับพี่น้องเนอะเดี๋ยวบัดนี้ผมสิไป เว้าถึงงัวแม่ลูกครับผมครับพี่น้องมานี่มาเบิ่งงัวแม่ลูกกันครับผม สำหรับมือใหม่เนาะครับ ผู้สิซื้อเลือกเลี้ยงงัวหรือว่าผู้บัดนี้มามักสมมุติว่ามักงัวแม่ลูกจังซี่ผมก็สิเปรียบเทียบข้อดีข้อเด่นของมันนะครับ งัวแม่ลูกเนาะครับข้อเด่นของมันก็คือ เฮาซื้อหนึ่งได้สองครับพี่น้อง <laughs> ได้ลูกมันติดมาพร้อมครับผม แล้วก็ งัวแม่ลูกเนี่ยโอกาสมันสิเป็นหมันเนี่ยบ่มีครับน้อยมากครับผมน้อยมากบ่แม่นว่าบ่มีโอกาสสิเป็นหมันนี่น้อยมากเพราะว่ามันเคยมีลูกมาแล้วครับผมแล้วก็เคยผ่านการจับสัดผสมมาแล้วจังซี่ครับ ถ้ามันมีลูกตัวต่อไปจังซี่ครับมันก็สิ จับสัดง่าย อาการมันก็สิชัดเจนนะครับผมเปอร์เซ็นต์ชัดเจนเป็นสัดชัดเจนนี่เยอะครับงัวแม่ลูกจับสัดง่ายผสมก็ค่อนข้างจะบ่มีปัญหาครับผมโอกาสเป็นหมันก็แทบสิบ่มี แล้วก็ งัวแม่ลูก ผมแนะนำว่าให้เป็นลูกหนึ่งหรือว่าบ่เกินลูกสองนี่แหละครับผมเพราะว่าสภาพงัวมันยังโอเคอยู่ครับเพราะว่ามดลูกมันยังบ่ทันได้ผ่านการ ออกลูกมาหลายตัวครับสภาพสดสภาพโอเคอยู่ครับผม ในเรื่องของงัวแม่ลูก แล้วก็ข้อเด่นของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เขาซื้องัวแม่ลูกสมมุติว่าราคา 45,000 จังซี่เนาะครับพี่น้องเนาะ เป็นลูกตัวผู้จังซี่ก็ได้ครับ ลูกตัวผู้2 เดือนจังซี่ครับซื้อมา 45,000 สูงดีๆจังซี่พี่น้องเขาซื้อมาเลี้ยงอยู่กับเขาประมาณอีกเดือนหนึ่งจังซี่ครับ แม่มันก็จะเป็นสัตว์แล้วครับถ้ามันมีปัญหาอย่างไรครับมันสภาพร่างกายสมบูรณ์เขาเลี้ยงดี เดือนหนึ่งแม่มันก็จะเป็นสัตว์แล้วเขาก็สิได้มาจับสัตว์ผสมตัว พ่อพันธุ์ที่เขาต้องการได้แล้วครับผมแล้วก็ลูกมันนี่เขาเลี้ยงไปมันก็ใหญ่ไปทางหน้าแม่นบ่ครับบัดนี้ ใหญ่ไปทางหน้าลูกมัน 7-8 เดือนหย่านมที่เข้า10 เดือนจังซี่ครับ ถ้าได้ผสมตัวแม่มันอีกมันก็ติดท้องแล้วครับอยู่ในท้องแม่มันนั่นน่ะ แล้วบัดนี้เขาสามารถขายลูกมันออกไปได้ครับ สมมุติว่าเขาเลี้ยงไปแล้ว ประมาณลูกมันก็ได้8 เดือนหย่านม9 เดือน10 เดือนบัดนี้เขาขายลูกมันไป 20,000 หรือว่า 25,000 จังซี่ครับตัวงามยังเป็นตัวผู้หรือตัวแม่จังซี่นะครับจากที่เขาซื้อมาต้นทุนเขา 45,000 เขาแยกลูกขายไปก็ประมาณ 20,000 25,000 จังซี่ ทุนเขาก็สิเบาลงครับก็สิเหลือทุนติดอยู่ตัวแม่อยู่ประมาณ 20,000 จังซี่ครับพี่น้อง บ้านนี้ลูกมันก็มีแล้วในท้องก็คือว่าอันนี้คือว่ามองเห็นกำไรเลยครับ สำหรับผู้ที่สิซื้อมาเลี้ยงเป็นงัวคอกครับใช้ระยะเวลาเลี้ยงเป็นปี2 ปีเขาเลี้ยงไปเรื่อยๆจังซี่ครับบ่แม่นผู้ที่ซื้อมาขายไปผู้ที่ซื้อมาขุนขายไว้ๆจังซี่ครับนี่คือข้อเด่นในลักษณะของงัวแม่ลูกครับผมซื้องัวแม่ลูก ส่วนข้อด้อยมันนั่นน่ะก็บ่ค่อยมีหรอกครับงัวแม่ลูกก็มีแค่ว่าข้อด้อยมันก็สิว่าสภาพร่างกายแม่มันอาจสิบ่สดคือจังงัวแม่สาวครับมันอาจสิจ่อยจักหน่อยเพราะว่าลูกมันกินนมเนาะครับผมลูกมันดูดนมมันอาจสิจ่อยจักหน่อยสภาพร่างกายมันก็สิบ่สดแล้วก็ ลูกตัวแรกมันเฮาก็บ่ฮู้ว่าเป็นพ่อหยังจังซี่ไหมครับบางทีอาจสิเป็นพ่อคุ้มฝูงก็ได้แต่ถ้าผู้ใดมีทุนหลายก็สิเลือกเอา พ่อที่มีเกรดมีใบเพิ่นมีใบมีหลอดอย่างให้เรียบร้อยจังซี่ก็ดีครับผม นี่ที่แหละครับข้อดีข้อเด่นของงัวแม่ลูกครับผม ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ผมก็ได้มาแนะนำแนวทางให้สำหรับให้พี่ให้น้องมือใหม่นะครับที่กำลังมีความคิดว่าอยากสิเลี้ยงงัวหรือว่ากำลังสิซื้องัวมาเลี้ยงใหม่ๆนะครับผมยังบ่ทันได้มีแนวทางในคลิปนี้ผมก็เอามาเปรียบเทียบให้เบิ่งระหว่าง งัวแม่สาวกับงัวแม่ลูกนะครับผมว่าเฮาสิอยากเลี้ยง แบบใดดีครับผม ไผมักงัวแม่สาวตัดสินใจก็เบิ่งเอาครับพี่น้องว่าไผมักงัวแม่ลูก ก็เบิ่งเอาครับผมมักจังใดเฮาก็เอาจังซั่นครับผม คลิปนี้ก็สิเป็นประโยชน์กับพี่กับน้องอยู่ครับ บ่หลายก็น้อยละครับ ผู้ใดสงสัยหยังหรือว่ามีหยังสอบถามกันก็ คอมเมนต์กันเข้ามาก็ได้ครับ หรือว่าก็ inbox เข้ามาใน Facebook ผมมาสอบถามผม ผมสามารถแนะนำได้ก็สิแบ่งปันความรู้ให้พี่ให้น้องเฮานะครับ ที่สิอยากเลี้ยงงัวสิเริ่มเลี้ยงงัวใหม่ ครับผม สำหรับคลิปนี้ ผมก็ขอฝากไว้ส่ำนี้นะครับ พี่น้องสำหรับ โอกาสหน้าครับ มีอย่างดีๆผมก็สิเอามาเว้าสู่ให้พี่น้อง ฟังให้พี่น้องได้รับได้ฮู้ได้พัฒนาไปนำกันครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับผม